สวัสดีครับ วันนี้พอดีมาเข้าไร่นะครับ มาเข้าไร่มาดูพัฒนาการของมันสำปะหลัง มันสำปะหลังแปลงนี้ผมปลูกวันที่ 25 พฤศจิกาครับ 25 พฤศจิกา ถ้าวันที่ 25 กุมภาก็จะครบ 3 เดือนครับ ตอนนี้มันวันที่ 18 ก็อายุก็ประมาณ 2 เดือนกับ 24 วันเนี่ยครับ 2 เดือนกับ 24 วัน เดี๋ยววันนี้ส่วนการฉีดฮอร์โมนของผม ผมฉีดไปแล้ว4รอบนะครับ ฉีดไปแล้ว 4 รอบ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูพัฒนาการของหัวมันสำปะหลัง ก็จะมีพวงเพชร CMR 89 อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นใจแอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนับหัวให้ดูนะครับ คือ CMR คือไอ้พวงเพชรนะครับ หัวมันจะเป็นชั้นนะครับ ผมก็ไม่อยากโกยลงไปแบบลึกมากนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่อยู่ชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ้ามือผมแตะลงไปชั้นล่างไปเจอ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูด้วยนะครับ 1 2 3 4 5 ล่างข้างล่างเลยนะครับ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ชั้นล่างนะครับ 18 19พวงเพชรตอนนี้นะครับ ผมนับดูที่เห็นที่เอามือแตะสัมผัสได้นี่19 หัวนะครับ แต่จริงๆแล้วผมว่าชั้นล่างที่ผมไม่ได้ขุดลงไป ผมว่าต้นนี้ก็ไม่น่าจะขาด 20 นะครับ แต่ที่นับได้ 19 ครับ มันน่าจะมีชั้นล่างอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่2นะครับ ตัวที่สองนี่เป็น CMR 89นะครับ CMR 89 1 2ชั้นล่างนะครับ ตัวล่าง 3 4 4อันนี้นะครับ 5 6 7 8 9 10 11 12ชั้นล่างอีกนะครับ 13 14 14ชั้นล่างครับ14ชั้นล่างเลยครับ 15 16 17 18 19 19หัวนี้นะครับ อ๋อเจอชั้นล่างหัวหนึ่งครับ20หัวข้างล่าง โอ้โห20 21 21ชั้นล่างอีก2หัวเลยครับ โอ้21น่าจะ22น่าจะประมาณ22หัวครับ CMR 22หัว ส่วนอีกตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น ใจแอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นใจแอน 1 2 3 4 5 6 7 8ชั้นล่างนะครับ 9 10 11 12 13 14 15 ใจแอนน่าจะอยู่ประมาณ15หัวครับ พวงเพชร พวงเพชร พวงเพชรถ้านับที่นับเจอนะครับที่นับเจอที่แตะได้เนี่ยประมาณ19ครับ19ส่วน CMR 89 20ผมตีให้21ครับ น่าจะ21ใจแอน ใจแอน15ใจแอน15ความดกตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึง CMR 89กับใจแอนน่าจะพอๆกันครับสูสีกันที่ผมลองเช็คดูหลายๆแปลงนะครับ ความดกจะสูสีกันพอๆกัน ส่วนใจแอนนี่ ความดกมันจะน้อยกว่าเพื่อนครับ ส่วนขนาดความใหญ่ของหัวนะครับ พวงเพชรหัวจะมาเร็วครับ หัวจะโตแล้วก็ใหญ่กว่าเพื่อน หัวจะมาเร็วมาไว ส่วน CMR 89 หัวก็โอเคครับแต่ความเด่นของ CMR 89 ก็คือความดกกับความยาวครับ ดกกับยาวมันได้ครับ CMR 89 ส่วน ใจแอนเนี่ยความใหญ่มันรู้สึกว่าพัฒนาการมันจะช้าอยู่นะครับ พัฒนาการมันจะช้ากว่าอีก2ตัวอยู่ แต่พวงเพชรนี่โอ้โหผมว่าข้อดีมันเยอะเลยนะครับพวงเพชรนี่ เหมาะสำหรับเป็นมันปลูกข้ามแล้งมันนาเพราะว่า ความดกความใหญ่มันมาเร็วครับ ดกแล้วก็ใหญ่มันมาเร็ว2อย่างนี้มันมาเร็วแล้วอีกอย่างหนึ่งโครงสร้างมันโตเร็วด้วยครับ แล้วมันยังเป็นสายพันธุ์ที่ตอบสนองต่อปุ๋ยได้ดีมากครับ ก็คือเราใส่ในปุ๋ยในปริมาณเท่ากันเทียบกับสายพันธุ์อื่นพวงเพชรการเจริญเติบโตมันจะดีมากครับ แล้วอีกจุดหนึ่งสำคัญมันตอบสนองต่อฮอร์โมนที่ผมฉีดดีมากครับ ตอบสนองโดยการที่พอฉีดฮอร์โมนแล้วตรงตานี่นะครับแตกออกมาเป็นใบเป็นกิ่ง ถ้าตาแตกออกมาเป็นใบเป็นกิ่งก็คือ เราก็มั่นใจได้เลยครับว่าจำนวนหัวมันนะครับ ไม่ว่าหน้าแล้งหน้าฝนมันดกแน่ๆครับ แล้วมันตอบสนองต่อฮอร์โมนได้ดีมากครับ CMR การตอบสนองต่อฮอร์โมนก็ดีครับ พอฉีดกระตุ้นไปพัฒนาการของใบของกิ่งมันแตกออกมามันทำให้ความดกมันได้ครับ ส่วนตัวใจแอนนี่มันจะไม่ค่อยตอบสนองต่อปุ๋ย ไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนแต่ตอบสนองอยู่ครับแต่มันจะช้าครับ มันจะช้า แต่จุดเด่นของมันที่ผมเห็นนะครับ จุดเด่นของมันที่ผมเห็นก็คือมันจะเป็นมันสำปะหลังที่ ไม่ค่อยขึ้นต้นครับสายพันธุ์นี้โอกาสขึ้นต้นมันจะน้อยขึ้นต้นไม่ขึ้นต้นให้เราสังเกตดูที่นี่นะครับดูที่ขนาดของลำต้น ตรงลำต้นมันจะมีความใหญ่ครับแล้วปลายยอดมันจะมีขนาดเล็กเล็กครับ ก็คือมันจะต่างกันนะครับ ระหว่างท่อนกลางกับท่อนปลายมันจะต่างกัน ถ้าโครงสร้างท่อนกลางมันใหญ่ปลายเล็ก แล้วพัฒนาการของยอดก็ไม่ไปมากเท่าไหร่แบบนี้มันจะเป็นมันที่ลงหัวดีครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่ดก พัฒนาการของหัวความใหญ่มันก็มาช้า แล้วอีกอย่างหนึ่ง สีใบมันนะครับ สีใบมันไม่ค่อยจับ ก็คือมันไม่ค่อยเข้มครับ พอสีใบมันไม่ค่อยเข้มนะครับ หมายความว่าการสังเคราะห์แสงมันก็น้อยนะครับ การสังเคราะห์แสงมันก็น้อยลง ถ้าการสังเคราะห์แสงน้อยเมื่อไหร่ พัฒนาการทางด้านโครงสร้างทางด้านหัวมันก็น้อยตามครับ แล้วมันเป็น